กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับรายการดูยันหว่าง เดือนกุมภาพันธ์นี้บอกเลยว่าซีรีส์เข้าใหม่เยอะมากๆนะคะ และ อี พี นี้แอดจะมารีวิวซีรีส์ที่กำลังฮิตแบบสุดๆไปเลย นั่นก็คือ Forecasting Love and Weather พยากรณ์วันนี้มีรักบางแห่ง ดูจากชื่อไทยแล้วเนี่ยก็เตรียมหมอนรอกันไว้เลยนะคะ ใช่ค่ะ เมื่อได้ดูแค่ สอง อี พี แรกเนี่ยก็ทำเอาหลายๆคนฟินกันแบบสุดๆไปเลยนะคะ และตอนนี้ยังติดชาร์ตอันดับหนึ่งใน Netflix ประเทศไทยอีกด้วยนะคะ จะรอช้าอยู่ทำไมไปดูรีวิวกันเลยค่ะ Forecasting Love and Weather แค่ชื่อก็ชวนดูแล้วใช่ไหมล่ะคะ ออนแอร์มาตอนแรกก็คว้าเรตติ้ง สี่จุดห้าหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และ อี พี ล่าสุดเนี่ยเรตติ้งก้าวกระโดดแบบสุดๆ ปิดที่ เจ็ดจุดแปดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถือว่าทำลายสถิติตัวเองในทุก อี พี เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพราะพล็อตเรื่องที่น่าสนใจมากๆ ยังสอดแทรกวิธีการทำงานของกรมอุตุนิยมวิทยาในเกาหลีด้วยนะคะ หรือนักแสดงสุดฮอตอย่างซงคัง ผีเสื้อหนุ่มจากซีรีส์ Nevertheless และพัคมินยอง สาวสวยจากเลขาคิม ที่เล่นเป็น Working Woman ได้สวยและมีเสน่ห์แบบสุดๆไปเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับตัวละครหลักใน Forecasting Love and Weather พยากรณ์วันนี้มีรักบางแห่งกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากนักแสดงสาวสวยพัคมินยอง ที่รับบทเป็นชินฮากยอง เจ้าหน้าที่ชำนาญการแห่งกรมอุตุนิยมวิทยาเกาหลี วัย สามสิบสี่ ปี เธอคนนี้เนี่ยเป็นคนฉลาดมากนะคะ ค่อนข้างเชื่อมั่นกับกฎเกณฑ์และตัวเลขแบบสุดๆ และยังเป็นคนที่มีความ professional พอตัวเลยค่ะ เพราะเธอคนนี้เนี่ยแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้ดีมากๆนะคะ อีกทั้งเธอก็ใกล้จะเข้าประตูวิวาห์กับหนุ่มหล่อฝ่ายประชาสัมพันธ์ ทำให้ชีวิตเธอในช่วงนี้เนี่ยออกจะยุ่งๆหน่อย แต่เธอก็ต้องเจอเรื่องที่ไม่คาดฝันนะคะ ทำให้ต้องยกเลิกงานแต่งไป มาถึงหนุ่มคนนี้กันบ้างค่ะ ซงคัง รับบทเป็นอีชิอู เจ้าหน้าที่ในกรมอุตุนิยมวิทยาเขตปริมณฑล วัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ที่เขาเนี่ยเป็นคนง่ายๆ รักธรรมชาติแบบสุดๆ และยังเป็นหนุ่มที่คิดนอกกรอบอยู่เสมอนะคะ ไม่ยึดติดกับความน่าจะเป็นใดๆทั้งสิ้น ทำให้เขาเนี่ยภายนอกดูเป็นเด็กหนุ่มที่ไฟแรงแบบสุดๆไปเลยค่ะ อีกหนึ่งหนุ่มนะคะ ยุนพัคที่รับบทเป็นฮันกีจุน หนุ่มหล่อฝ่ายประชาสัมพันธ์วัย สามสิบสี่ ปี ของกรมอุตุนิยมวิทยาเกาหลี แฟนเก่าที่แทงข้างหลังของฮากยองได้เจ็บแสบมากๆนะคะ ดูภายนอกเขาครึ้มขรึมดูดีมีฐานะ แต่ภายในเนี่ยแอบขี้เหนียวและเจ้าเล่ห์แบบสุดๆไปเลยค่ะ มาต่อด้วยเธอคนนี้ ยูลา รับบทเป็นแชยูจิน นักข่าวสาวสวยวัย ยี่สิบห้า ปี เธอเป็นแฟนเก่าของอีชิอู และยังเป็นชู้ลับๆของฮันกีจุนกับฮากยองอีกด้วยนะคะ และเธอเนี่ยก็ได้แต่งงานกับฮันกีจุนสมใจเลยค่ะ ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าเธอคนนี้แอบร้ายกาจอยู่นะคะ เรื่องราวทั้งหมดเกิดจากความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงของสี่คนสองคู่นะคะฮากยองกับฮันกีจุนบ่มเพาะรักกันมา สิบ ปีเกือบจะได้แต่งงานกันแล้ว แต่ฮากยองดันจับได้ว่าฮันกีจุนเนี่ยแอบแซบกับแชยูจินแบบจะจะคาห้องเลยค่ะทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องจบความสัมพันธ์กันแบบไม่สวยสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ต้องมาเจอหน้ากันทุกวี่ทุกวันในที่ทำงานไม่บอกก็รู้ค่ะว่าอึดอัดแค่ไหนและอีชีอูกับแชยูจินคู่รักที่มีรสนิยมค่อนข้างแตกต่างกันมากเลยนะคะ อยู่ๆเนี่ยแชยูจินก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน และบอกเลิกอีชีอูเพื่อไปคบกับหนุ่มหล่อสุดมั่นคงอย่างฮันกีจุนซะงั้น จนวันหนึ่งหัวหน้าของฮากยองได้ลาออกเพราะสุขภาพนะคะทำให้เธอถูกเสนอให้เลื่อนตำแหน่งมาเป็นหัวหน้าแทน หรือต้องย้ายไปศึกษาดูงานต่างประเทศด้วยความที่เธอช้ำใจมาหยกๆนะคะ เกือบทำให้เธอตัดสินใจหนีไปต่างประเทศแล้วค่ะ กระทั่งอีชีอูได้ถูกย้ายชั่วคราวมาประจำการที่สำนักงานใหญ่นะคะได้อยู่ทีมเดียวกับฮากยองถึงแม้ทั้งคู่จะไม่ค่อยลงรอยกันเรื่องงานนะคะแต่อีชีอูเนี่ยก็คอยทำให้เธอฮึดสู้อีกครั้งจนเธอตัดสินใจขึ้นมาเป็นหัวหน้าในที่สุดค่ะ วันหนึ่งอีชีอูชวนฮากยองไปดื่มปลอบใจนะคะและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของทั้งคู่เลยค่ะเพราะด้วยความที่นิสัยของฮากยองเนี่ยเวลาเมามักจะควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้นะคะจนเธอตื่นขึ้นมาอีกทีดันอยู่บนเตียงเดียวกับอีชีอูเข้าซะแล้วนะคะเนี่ยแหละค่ะที่แอดบอกว่าแค่ อี พี สองเนี่ยแซ่บไม่แผ่วจริงๆค่ะและด้วยความที่อีชีอูเป็นผู้ชายที่ชอบห่วงใยคนอื่นอยู่เสมอนะคะหลังเกิดเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยทำให้อีชีอูคอยดูแลห่วงใยฮากยองเสมอมานะคะจนทำให้ฮากยองเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเลยค่ะด้วยปณิธานที่แน่วแน่ของฮากยองว่าในชาติเนี้ยจะไม่มีแฟนในที่ทำงานที่เดียวกันอีกแล้วทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ต้องคอยหลบๆซ่อนๆหรือเรียกง่ายๆว่าต้องแอบแซบแบบไม่ให้ใครรู้ใครเห็นนั่นเองค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวความรักของทั้งคู่นะคะที่ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะเดินหน้าไปแบบไหนและจะลงเอยยังไงต้องคอยติดตามให้ได้เลยนะคะในซีรีส์ Forecasting Love and Weather พยากรณ์วันนี้มีรักบางแห่งทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางช่อง เจ ที บี ซี ซับไทยทาง Netflix เท่านั้นนะคะ จากที่แอดดูมา สี่ อี พี ก็พอเข้าใจในคอนเซปต์ของเรื่องที่จะสื่อเลยค่ะว่าอากาศและความรักเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันอยู่นะคะคือความไม่แน่นอนนั่นเองค่ะรวมไปถึงสัญญาณต่างๆของอากาศก่อนที่จะเกิดฝนตกหรือหิมะก็เหมือนกับสัญญาณพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของคนที่บ่งบอกถึงความรู้สึกของคนนั้นที่เปลี่ยนไปนั่นเองค่ะและเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะคือเรื่องราวของอาชีพในซีรีส์เรื่องนี้ถ้าใครได้ดูซีรีส์เกาหลีหลายๆเรื่องเนี่ยจะเห็นว่าคนเขียนบทตีแผ่และเจาะลึกอาชีพต่างๆได้ดีมากๆนะคะเรื่องนี้ก็เช่นกันที่ทำให้เราได้รู้ว่ากว่าจะมาเป็นคำเตือนหรือคำพยากรณ์ต่างๆต้องผ่านกระบวนการอะไรมาบ้างค่ะรวมไปถึงระบบการทำงานการเตรียมความพร้อมของในเกาหลีนะคะที่ในทุกหน่วยงานเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยค่ะและนี่ก็คืออีกหนึ่งซีรีส์ที่ตีแผ่อาชีพออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าใครที่ชอบซีรีส์รักโรแมนติกอย่าง Forecasting Love and Weather พยากรณ์วันนี้มีรักบางแห่งต้องดูให้ได้เลยนะคะ และจะพบกับนิยามความรักในรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ ใครที่อยากให้เรามารีวิวซีรีส์และหนังใหม่ๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่กับรายการดูยันหว่างทาง YouTube ช่อง True CJ Creations นะคะ